วันนี้ออกมาหาแนวกินอยู่สวนจ้า คิดอยากตำแจ่วกับลวกข่าอ่อน ออกมากับลูกชายจ้ะ ดอกกระเจียวก็กินหลายรอบแล้วก็บ่อยากจ้ะพี่น้อง กระเจียว ออกดอกเรื่อยๆ อยู่จ้ะ หากบ่เก็บดอก เอาไว้ให้เพิ่นนั่นแก่อยู่นี่ละงาม พ่อใหญ่ไส้ตัดหญ้าออกให้จ้ะ นี่ ถืกฝนแล้วก็ดอกสมบูรณ์ดีจ้ะบัดนี้ ย่างหาเห็ดเบิ่งก็บ่มีพอดอก สวนป่าเฮา 2 ปีแล้วจ้ะ 2 ปีกว่าๆ มีนา เมษา พฤษภา มิถุนา 2 ปี 3 เดือนจ้า ไม้ป่าชุดนี้ ไปเลาะหาข่าเบิ่งจ้ะบัดนี้ เป็นข่าแดงบ้านเฮาจ้ะ ข่าแดงน้อย บ่แม่นข่าเกษตรแดงใหญ่ดอก ป่าหกนี่แหละจ้ะ ร่องกล้วย ลกไปต้ม ไปลวกกับตำแจ่วบักพริกอ่อน บักพริกอ่อนอยู่บ้านกำลังดกจ้ะ กล้วยกำลังถืกฝนกำลังเขียวงาม อีพุก อยู่ฮ่มม่วงเฮาก็มี อีพุก อีหลอก อีลาย <laughs> เออ กำลังฮู้จักวังไปเมืองกัมพูชานี่แหละเนาะ ไปเที่ยวหาเห็ดเผาะจ้ะ แกงใส่เห็ดเผาะ เพิ่นแกงอีพุก อีหลอกนี่แหละ ใส่กัน ผู้เพิ่นมักดอกว่า เจ้าของย้านอันมันคันจ้ะพี่น้อง ก็เลยบ่ซื้อมาแกง แกงแต่อันเห็ดเผาะ
เข้าเด้นี่เนาะ
นี่จ้ะ ป่าข่าเฮา อย่าไปหลกติละ พอเอาไว้เลยนะ
บ่
เออ ดินเอามาถมใหม่นี่ เขาเกิด ไปหลกกันเลยจ้า เว้านำแหน่เด้อมึงเด้อ
โอ้ มีอยู่ตัวละเนาะ อ่อนๆ เลยพี่น้อง
หลายโพดข่าเฮา
อุ่นอยู่ทั้งในกอกลางกอผมก็มี เอาบ่ได้ เอาหมู่ขอบๆ นี่ล่ะ
มดแดง
มดแดงหลาย มันอยู่ใต้ฮ่มม่วง
ลกขึ้นมาเทิงเหง้าเลย
มาเบิดหัวเบิดเหง้าเลย มันไปปอก ลวกเนาะ กินกับตำแจ่ว
ตำแจ่วบักพริกใหม่ๆ
โอ้ สุดยอดเลย
โอ้ย แซ่บจ้ะ
พี่ทั้งพี่
เว้าแล้วก็หิวข้าวเลยได้อบัดนี้ เนี่ย
โอ้ หลายเนาะมดแดงไหม
เราต้องลกฝาบฝาบนี้
นี่ งามๆ เลย
พู้นเอาไปไว้อยู่ทางบ้าน ลกทางในน่ะอีก ไปเอามีดมาถางนำเว้ย
แม่น
นี่ ถางลงนำ ตรงมันสูงๆ มันงาม
พู้นนะ โอ้ หลายเนาะ
บ่อึดบ่อยาก ผู้เพิ่นบ่มีเพิ่นอยากเด้
อยากแล้ว
เออ ได้ซื้อเพิ่นกินเด้ นี่นั่น มันสิตอดเด้ลูก
ลกคราวเดียว ฟังทางพุ้นก็มีเด้อครับ ทางพุ้น เดี๋ยวเราจั่งย่างไปทางพุ้น เก็บทางไหนเอาไป ฟังทางพี้บ่
เออ อันนี้ละก่อน
ไว้นี่ก่อน พุ้นไปเบิ่งทางพุ้น หลายครับ นี่ยอดมันก็มีดอกอ่อนๆ ดอกเพิ่นอ่อนๆ ก็แซ่บเด้
เอาไปแกงก็แซ่บได้ แกงข่านี่เคยกินบ่
บ่ บ่เคยกิน
แกงคือหน่อไม้ โอ้ย มดเจาะหู
โอ้ ส่วนดอกข่าพี่น้อง
เดี๋ยวโคกแม่ โคกอีหลีพุ้นละ สวนเฮา ถ้าได้ทำความสะอาดออกก็สิดูดีกว่านี้อยู่เนาะ
แม่น กล้วยก็ตายเบิดแล้วพี่น้อง กล้วยมันตายแล้ง มันถืกฝนมันก็จั่งคืนมา ผลผลิตบ่ได้เลย
ฮ้อนฮ้อน
ฟ้าครึ้มมาเด้มื้อนี้ บัดค่ำมานี่แดดออก มื้อเช้านี่ฟ้าครึ้มฝนริน บรรยากาศดีแฮง นี่บักหมี่เฮา
มันหลายโพดมาก ขี้คร้านปอก
แม่น เอาไปส่ำพอกินนี่ล่ะแม่
แม่ว่าสิลวกใส่บาตรเนาะ มันเฮามีบักพริกอ่อนเด้อ ตำแจ่วเนาะ ลวกใส่บาตรนำจ้ะ
ฟังตั้งที่เบิ่งดอกมันติล่ะครับ หลาย
กระถางลงให้จัง
แม่น บ่ได้ถางลง
ไป ขี้คร้านหมุนป่าเลยพี่
อันนี้ก็สิให้แม่ปอกถ่าครับผม เดี๋ยวผมก็สิไปอันซิดเอาปลา ปลานิลบัดหาเทื่อมันหมาน กินยากยากครับช่วงนี้ กินเหยื่อ เอา เดี๋ยวหาเทื่อได้ไปนึ่งใส่กันครับ
ปอกข่าแล้วเรียบร้อย ปลาก็บ่ได้พอโตซ้ำ สิได้เมือตำแจ่วแล้วเนาะ
แม่น กะสิพามาเก็บบักพริกครับ ไปตำแจ่ว กินกับอันลวกข่าเนาะแม่เนาะ นี่ บักพริกเฮาสดๆ นี่
ม่วนนี่สิขวบปีแล้วบักพริกเฮา
หุ่นหมู่นั้นจนว่าเฒ่าแล้วเนาะ
ได้เฮ็ดสาวให้
เออ เฮ็ดสาวให้ใหม่แล้วพี่น้อง กำลังแตกขึ้นใหม่ นี่นำขอตามัน
ตัดแต่งกิ่งออกให้จ้ะ ตัวนั้นคือกัน
อ่ะ เก็บ
ช่วงหนึ่งหันนี่มันอันนั้น มันฮ้อนหลาย ดอกมันบ่จับ
แม่น บ่เป็นหน่วยเลยเนาะ
บาดนี้ฝนตกมาใส่ดอกผุขึ้นเลยนะ
หน่วยอ่อนหน่วยอันนี้ก็หลายครับ ออกดอกออกนี่
พริกปลอดสารจ้ะพี่น้อง
บ่ได้ฉีดหยังเลยเด้อพี่น้อง
นี่ช่วงที่มันแล้งคักๆ มันสิเป็นจังซี่ เป็นหน่วยมา มันก็ลีบเข้า มันเหี่ยวแห้ง ต้นก็เหี่ยว
มันฮ้อนแห้ง
เออ
หดน้ำคักหลายก็อันน้ำมันฮ้อนไปเลย
ดินมันฮ้อนเนาะ
แม่น ไคอยู่บ่ตาย
ไคอยู่มันขึ้นมาให้ ขึ้นมาให้มันก็ดกคือเก่า อัศจรรย์แฮง ไคตัวบ่โละถิ่มเลยเนาะ
เนาะ เกือบแม่นโละถิ่ม หดน้ำมันก็บ่ขึ้น บ่ขึ้น บัดพอมาถืกฝนมันบัดอันคืนมาบัดนี้ ดกขึ้นคือเก่า ก้อนนี้ก็ได้ขายเด้อครับนี่ พอแต่อันลงขายพี่น้องเฮาก็สนใจสนใจเลย ไผก็ได้ มันปลอดสาร
เก็บได้เทื่อละเป็นโลเด้ บักพริกเฮา
แม่น
บ่หลายต้นดอก
นี่เด้อครับ ปลูกแค่นี้ เดี๋ยวนี้บ่ทันมีขาย มีกินซื่อๆ นะ เบิ่ง
นี่หน่วยนะ ก็ยังบ่ทันงามเต็มที่ปานใด
อันนี้ก็บ่กล้าซิมให้พี่น้องเบิ่งปานใดดอก
<laughs> พุ้นต้นนั้นสีหน่วยงามกว่าหมู่ต้นนั้นก็อายุหลายคือกัน
ต้นใด
กำลังขึ้นมา นี่
นี่เนาะ
เออ เบิ่งติล่ะ
โอ้
มันมืดแล้วเนาะ จักเห็นหน่วยหรือบ่
เห็นอยู่ เห็นอยู่
นี่ ก็ไปตำใส่หอมใส่กระเทียมจ้ะ พอได้จ้ำ ส่ำนี้ก็พอแล้วล่ะ
หอมดีคือหยังเด้อครับ
หนึ่ง เออ พอแล้วนี่ ถ้าเป็นซื้อก็ 20 บาทพุ้นเด้นี่เนาะ
พุ้นแล้ว ปลอดสารอย่างดีเด้นี่ บักพริกบ้านเฮาเนาะ
จ้ะ เงินก็แพงไว้ถ้าซื้อเลขบ่
<laughs>
บาทนี่กับข้าวก็ประหยัด
บ่ว่าแต่ไผ
นักลงทุนค่ะ เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ละพี่น้องเนาะ
ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ